อิชิอิตัดสินใจแล้วหลังคุมทีมชาติไทยแพ้เวียดนาม ไทยพบเวียดนามฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 หรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติเวียดนามฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 ที่สกอร์รวมไปทั้งหมดไทย 3-5 เวียดนามส่งผลทำให้ทีมชาติไทยไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้ในปีนี้เกมนี้คนที่มีชื่อทำประตูได้แก่ฝ่ามตวนหาย เวียดนาม เบนจามินเดวิส ไทย สุภโชคสารชาติ ไทย ฝ่ามตวนหาย เวียดนาม พรรษาเหมวิบูลย์สกัดเข้าประตูตัวเอง และเหงียนหายลอง เวียดนาม หลังเกมมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ว่าเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้เวียดนามทำได้ดีและขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยต้นเกมเราพลาดง่ายเกินไปทำให้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปและเราต้องพยายามไม่ผิดพลาดแบบนี้อีก เป้าหมายของเราในรายการนี้คือการคว้าแชมป์แต่อีกเป้าหมายคือการดันเด็กรุ่นใหม่ของทีมชาติไทยเราไม่สามารถป้องกันแชมป์ได้แต่เรามีนักเตะหน้าใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวเลือกในอนาคตของทีมชาติไทยมากขึ้น ส่วนตัวผมจะตั้งใจทำงานและพยายามปรับปรุงตัวเองสำหรับประตูที่ 2 ที่เราได้มาในเกมนี้ผมคิดว่ามันเป็นประตูที่สวยงามมากครับ ตอนนี้จะบอกว่ามีนักเตะคนไหนผ่านไปเล่นเอเชียนคัพรอบคัดเลือกก็ขอให้รอการประกาศในครั้งหน้าแน่นอนว่าอาจจะมีนักเตะจากไทยลีก 2 และ 3 และนักเตะจากระดับ U23 รวมถึงนักเตะที่มีประสบการณ์เราต้องพยายามผสมผสานกันให้ดีในการเลือกนักเตะในครั้งต่อไปโดยรวมนักเตะชุดนี้มีความเรียบร้อยและดูโตเป็นผู้ใหญ่หลายคนค่อนข้างนิ่งเกมรุกเรามีเวลาซ้อมไม่เยอะแต่การเล่นร่วมกันหลายคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจและทำได้ดีในส่วนนี้ส่วนกองหลังที่เราต้องเปลี่ยนตลอดที่บอกว่าเราเสียประตูง่ายและกลับมาชนะตรงนี้จุดนี้เป็นจุดแข็งของนักเตะหลายคนที่มาร่วมกันในชุดนี้สุดท้ายขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและทำงานร่วมกับเรามาตลอดเวลา1 เดือนในทัวร์นาเมนต์นี้ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆรวมถึงสื่อมวลชนผมได้ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์ถ้าเราไม่มีแฟนบอลเราอาจจะมาไม่ถึงจุดนี้ก็ขอให้ทุกคนร่วมมือเพื่อช่วยกันให้ฟุตบอลไทยพัฒนาและก้าวหน้าต่อไปผมมองว่ามันคือสโลแกนของฟุตบอลรายการอาเซียนมิตซูบิชิที่บอกว่าร่วมกันเพื่อสร้างสิ่งที่ดีกว่าสร้างสิ่งที่ดีให้มันเกิดขึ้นจากทัวร์นาเมนต์ฝากทุกคนและขอขอบคุณมากครับอย่างไรก็ตามสำหรับรายการต่อไปของทีมชาติไทยคือการเตรียมทีมลุยศึกเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกนัดแรกพบกับศรีลังกาในวันที่ 25 มีนาคม 2568